นี่ครับรถ เป็นรถนายช่าง115ฝาข้างเป็นมิเนียม แต่มันเป็นหัว115นะ เครื่องมันเป็นเครื่อง100ที่จริงมันเป็นรถ KS 100เขามาเปลี่ยนหัว115ข้างหลัง6น็อตข้างหน้า5น็อต ข้างหลังจะเป็น6แล้ว นี่ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียง ขายตามสภาพนี้แหละ 250,000 เกียร์ว่างหรือเปล่าเนี่ยภายในมีแอร์นะ เฮ้ยหม้อแบตอีกแล้ว ทุกทีเลยหม้อแบต เตอรี่ติดง่ายครับ ดำก็ลูกดำเปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนชุดกระบอกดำใหม่ของใหม่เลย ยกขึ้นง่าย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อนายช่างได้เลยหรือว่าติดต่อมาทางผมได้ โอนให้ครับ ไม่ต้องเสียเงินค่าโอนนายช่างเขาโอนให้เลย รถคันนี้บิ้วมาใหม่หมดไป100,000 กว่าบาทนะ ทำสีกระบะ เปลี่ยนหัว ทำใหม่ เครื่องก็เป็นเครื่อง100ครับ KS 100เกียร์ก็เป็นเกียร์น่าจะเป็น เกียร์ธรรมดา ยังไม่เป็นล็อกนะครับเป็นเกียร์เก่าเกียร์เดิม เนี่ยฝาขาวเนี่ย ยกหัวหนักมันก็หนักนะ นี่ ภายในก็บุมาเรียบร้อยแล้ว แอร์ก็มี ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ยังไม่ได้เซ็ตก็คือพวกกระจกฝั่งนั้นก็ มันรางมันหลุดลงไปข้างล่าง หลังคาก็หุ้มมา ถ้าใครทุนน้อยนะครับเอาไปใช้ก่อน เอาไปวิ่งก่อนค่อยมาซื้อเกียร์ล็อกกี้ใส่ เพราะว่าเฟืองท้ายมันเป็น F ครับพวงมาลัย power ครับเบา เบาดี เนี่ย ข้างหน้ามันเป็นคานเดิมแต่ข้างหลังมันจะเป็น F แล้ว โอ้อย่าไปซีเรียสเลยลดราคาแค่นี้นะครับเขาโอนให้พร้อม ค่าโอนก็ไม่ต้องจ่าย ดำเนี่ยเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับเป็นดำลูกใหม่เลยนะ เปลี่ยนให้ใหม่ ไม่ใช่ว่าดำเก่านะดำใหม่ หม้อแบตเตอรี่มันขั้วมันยังไงไม่รู้อะ ทำยังไงมันถึงจะติดวะเนี่ย น่าจะเป็นเพราะไอ้เนี่ยไอ้ครีมแผ่น นี่ วันนั้นยังสตาร์ทอยู่เลย เราลองใหม่ดิ เคาะๆสักหน่อย สตาร์ทง่ายเครื่องติด ง่ายมาก ติดให้หรือเปล่าติดหน่อยนะลูก เกียร์ก็เป็นเกียร์สั้นละ โอ้ย ทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวค้อน บักละมาสตาร์ทรถให้อ้ายหน่อยเร็ว มาสตาร์ทรถให้แน่ เดี๋ยวอ้ายจะเป็นผู้เคาะแบตเตอรี่ เดี๋ยวจะเคาะแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวตัวไปบิดสตาร์ทนะ บิดสตาร์ทรถคันนึง ไปขึ้นนั่งแล้วบิดสตาร์ทไป คันนี้เลย บิดสตาร์ท เหยียบคันเร่งซอยจังน้อยตอนแรกๆ เดี๋ยวมันสิดับเครื่องมันเย็น ช่วงแรกๆมันต้อง เดี๋ยวผมนะให้ไอ้ต่อกัน อ้าวโอเค เดี๋ยว วันนี้วะ อ้าว เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว คือยังส่งสิแน่นเอา เหมือนจะแน่นแต่ไม่แน่น แล้วเดี๋ยวของมึงอีก เอา เดี๋ยวไปหัวพุ่นมานี่เอา เอา เดี๋ยว หมดแล้วมั้งเนี่ย รถมันจอดเป็นอย่างนี้แหละ หมดหวังแล้วมั้ง รถจอดจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละแบตเตอรี่ นิสัยเขาเลยครับ ร้อน เอา เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยอะไรวะ <laughs> เอา เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวจะหลอกขั้วใหม่เอาให้มันติดก่อน เอา พอไม่ติดหรอก เดี๋ยวเพิ่งนะต่ออีกจักบาทก่อน โอ้ยมันก็ไม่แน่นเลยเนาะ ทำไงวะ เอามือแย่เอา แล้วพอ เดี๋ยวคิมล็อกให้หน่อยแล้ว คิมล็อก เบื่อจริงๆกับรถเก่าเนี่ย <laughs> โอ้ตายละ ก็จะมีแก้ไขเป็นบางจุดนะ รถ อ่ะถือกล้องไงเนี่ย ถือกล้องไว้ยังไง ถือไว้ยังไง หมดละมั่งขัว มึงได้บอกยกมึงหัวหลอกกูได้ เอาแล้วมึง ติดเด้อลูกเด้อ จะหลอก เอา ติดละ เดี๋ยวหลอกขั้วให้ใหม่ เอาคอนไปไว้ทั้งอันนี้นะ ขางล่างเครื่องมือเด้อ เกือบ เอา แรงดิแรงดิ เดี๋ยวยกดัมให้ดู แค่นี้พอ นี่ครับลูกดัมใหม่ครับ โอเคอยู่นะ ตามนั้นครับ โอ้ จับตรงไหนก็จะบาดมือไปหมดเนี่ย เร่งขึ้นไวครับ เนี่ยอะไรก็เสริมให้ละ เอาไปใช้งานก่อน กระบะก็ ไม่มีทะลุ ทำมาใหม่บิ้วมาใหม่ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ